อยู่ในงานของการทดสอบนะครับ สมรรถนะรถ Car of the Year ซึ่งแบ่งเป็นทั้ง EV ครับ แล้วก็มีรถสันดาปรวมถึงมอเตอร์ไซค์ด้วย ในรถของ EV เนี่ยจะมีเข้ามาทดสอบด้วยกัน 7 รุ่นนะครับ นี่คือ 5 รุ่นที่เป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็ด้านหลังนี้นะครับ มองไปไกลๆ นี่ก็จะเป็นในเรื่องของรถสันดาปครับ แล้วก็พวกกลุ่มของไฮบริดนี่ก็มีด้วยกันเข้ามา 10 รุ่นนะครับ ก็แต่ละรุ่นแต่ละคันเรียกว่าผ่านเข้ามาในรอบนี้นี่ถือว่าโอเคเลยนะครับ คือเรียกว่าทุกคันสามารถเป็น Car of the Year ได้นะครับ นี่นะครับ ซึ่งเราจะมีการประกาศผลเนี่ยกันประมาณวันที่ 19 ครับพฤศจิกายนก็จะมารู้กันว่ารถคันใดที่เป็น number one คือ Car of the Year EV of the Year แล้วก็ Motorcycle of the Year แต่อย่างไรก็ตามครับทุกคันนี่ถือว่าผ่านมาในรอบนี้นี่ก็ถือว่าเป็น Car of the Year ได้เลยนะครับ